ม่านฝันบ่วงวสันต์เป็นเรื่องราวของสาวน้อยในชาติปัจจุบันที่ชื่อว่าจี้ม่าน นางเป็นนักศึกษาเอกเคมี จบมาก็มีความรู้เรื่องการผลิตเคมีอยู่บ้าง อีกทั้งยังเป็นพนักงานขายในบริษัทแห่งหนึ่ง วันหนึ่งได้อ่านนิยายเรื่องหนึ่ง จนถึงช่วงที่นางร้ายตายก็เลิกอ่านแล้วก็นอนหลับไป แต่ครั้นพอตื่นขึ้นมาอีกครั้ง นางก็พบว่าตัวเองอยู่ในร่างของนางร้ายในนิยาย ที่ชื่อว่าเนี่ยซางหวีในเมื่อเกิดเรื่องไม่คาดฝัน และยังกลับไปในชาติปัจจุบันไม่ได้ นางจึงรับบทเป็นเนี่ยซางอีไปก่อนละกัน นางคิดว่าจุดจบของนางร้ายส่วนมากก็มักจะเกิดจากการกระทำของตัวเอง นางจึงตัดสินใจอยู่อย่างสงบไม่หาเรื่องทำร้ายตัวเอง ดังนั้นจากเดิมที่บทบาทของเนี่ยซางอีที่อยู่ในนิยายก็มักจะโวยวายหึงหวงพระเอกผู้เป็นสามี จึงกลายเป็นว่าจี้ม่านในร่างของเนี่ยซางอีก็กลับเป็นคนว่านอนสอนง่าย จนคนรอบข้างก็ต่างแปลกใจ จี้มาตอนที่นางตื่นขึ้นมาในร่างของเนี่ยซางอี ก็อยู่ในช่วงที่ท่านโห ม่ออี้โห หรือชื่อจริงว่าหนิงวี่เซียน กำลังจะรับฮูหยินใหม่ที่ชื่อว่าหวนหวะมาแทนตำแหน่งฮูหยินของนาง แต่เดิมนางเป็นฮูหยินใหญ่ แต่ต่อมาก็ถูกปลดไปเป็นซื่อเซี่ยซึ่งซื่อเซี่ยก็หมายถึงพวกอนุภรรยานั่นเอง จี้ม่านเมื่อนอนหลับก็ได้ยินเสียงนางร้ายเนี่ยซางปีในความฝันมาร้องไห้ แล้วก็บอกกับนางว่าเจ้ามาเพื่อทำความปรารถนาของข้าให้สำเร็จ เจ้าก็จะได้กลับไปได้ จี้ม่านจึงนึกว่าจะต้องพยายามทำให้ท่านโหรักในตัวเนี่ยซางปีให้สำเร็จให้จงได้ แต่จี้ม่านก็ออกจะลำบากใจในนิสัยเจ้าสำราญของท่านโหไม่น้อย ในจวนโห นอกจากมีเนี่ยซางอีเป็นฮูหยินที่แต่งกันมา6 ปีแล้ว ก็จะมีอนุภรรยาอีก4 คน ตอนนี้เนี่ยซางอีก็ถูกปลดตำแหน่งจากฮูหยินไปเป็นอนุภรรยา ซึ่งสาเหตุก็เพราะว่าเนี่ยซางอีนางร้ายกาจมาก อาละวาดไม่เลิก ทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดเหล่าภรรยาที่อยู่รอบตัวของท่านโห ท่านโหจึงเกลียดนางมาก และในจวนโหแห่งนั้นที่น่าแปลกก็คือ แม้จะมีภรรยาหรืออนุภรรยาหลายคนก็ตาม แต่กลับไม่มีเด็กมาเกิดในจวนเลย ฮูหยินใหม่ที่ชื่อว่าเหวินหวาซึ่งนางก็คือนางเอกของนิยายในเรื่องที่นางอ่านนั้น เป็นคนที่ท่านโหรักมาก นางอ่อนหวาน จีมานจำได้ว่านางร้ายและแม่สามีร่วมกันโขกสับนางเอกจนน่าสงสาร ซึ่งยิ่งโขกสับมากเท่าไหร่ พระเอกก็ยิ่งเข้าข้างและยิ่งรักนางมากยิ่งขึ้น ยังมีตัวละครที่เข้ามาเกี่ยวข้องอีก ก็คือลูกพี่ลูกน้องของท่านโหที่มีใบหน้างดงาม เขาก็คือพระรองที่โผล่ขึ้นมาเพื่อเป็นที่พึ่งพิงของนางเอกและคอยช่วยเหลือนาง พระรองคนนั้นเขามีชื่อว่าหนิงหมิงเจียแต่กลับกลายเป็นว่าเนี่ยซางอีเมื่อจี้ม่านสิงอยู่นั้นก็มีนิสัยเปลี่ยนไปพระรองก็หันกลับมารักเนี่ยซางอีแทนในยามที่หนิงหมิงเจียนอนหลับไปนั้นก็จะมีคำเตือนในความฝันว่าให้เขาคิดถึงหวนหวานให้เขาคิดถึงหวนหวานแต่พอเขาลืมตากลับขึ้นมาเขาก็นึกถึงแต่เนี่ยซางอี มออีโหเป็นผู้ที่มีความรู้มีอิทธิพลและเจ้าแผนการ จึงทำให้องค์ชายในวังหลวงต่างต้องการจะดึงเขาไปเป็นผู้รับใช้พวกองค์ชายใหญ่องค์ชายรองและองค์ชายสามก็ล้วนแต่ส่งสายสืบไปยังจวนโห ซึ่งก็คือบรรดาอนุภรรยาของม่ออี้โหนั่นเอง และทุกคนก็ต่างไม่ชอบเนี่ยซางอีนอกจากเนี่ยซางอีนิสัยไม่ดีแล้วยังเป็นเพราะเนี่ยซางอีเกิดในตระกูลเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในตระกูลที่ทรงอิทธิพล มออีโห ทำตัวเป็นคุณชายเจ้าสำราญก็เพราะเขารู้เรื่องสายสืบในบ้านและที่ไม่ยอมมีลูกกับใครก็เพราะไม่ต้องการให้ลูกๆไปเป็นจุดอ่อนของตัวเอง ดังนั้นเมื่ออยู่ในบ้านเขาก็จะป้องกันการตั้งครรภ์ของเหล่าภรรยาโดยการจุดกำยานชนิดหนึ่งที่ทำให้เหล่าภรรยานั้นไม่ตั้งครรภ์ วันหนึ่งฮ่องเต้ก็เสด็จโดยทางเรือ กลุ่มราชวงศ์ก็ได้ร่วมเดินทางไปด้วยมออีโหและจี้ม่านก็เดินทางไปด้วยเช่นกัน แล้วนางก็เกิดตั้งครรภ์ขึ้นมา แต่เมื่อคลอดลูกออกมาก็ถูกอนุภรรยาคนหนึ่งสับเปลี่ยนลูกชายกลายเป็นลูกแมวตัวหนึ่งแต่ม่ออีโหก็ติดตามหาลูกชายจนพบแล้วนำไปฝากไว้ที่วัดแห่งหนึ่งหลังจากที่จี้ม่านตั้งครรภ์และคลอดลูกแล้วก็มีอนุภรรยาอีกหลายนางตั้งครรภ์ตามมาด้วยนางเอกหวนหวานก็มีลูกสาว แต่นางก็อิจฉาอนุคนหนึ่งที่คลอดลูกชายเมื่อหวังจะสลับลูกกับอนุนางนั้นไม่สำเร็จสุดท้ายแล้วนางถึงกับพลีชีพบุตรสาวนางแกล้งทำให้ลูกสาวเกิดอุบัติเหตุตายแล้วร้องห่มร้องไห้ให้พระเอกสงสารได้อยู่กับนางเพื่อปลอบใจนะ ตอนนี้ฮ่องเต้สวรรคตแล้วจึงเกิดศึกชิงราชบัลลังก์ขึ้น เริ่มแรกตำแหน่งไท่จื่อรัชทายาทมออีโหก็สนับสนุนเขาแต่ต่อมาองค์ชายสามกลับชิงบัลลังก์และได้ขึ้นครองราชย์เขาก็ช่วยสนับสนุนองค์ชายสามแต่อีกไม่นานเมื่อเขาพิจารณาแล้วว่าองค์ชายสามไม่สามารถครองบัลลังก์ได้อย่างมั่นคง เขาก็สนับสนุนองค์ชายรองหลังจากองค์ชายรองได้ขึ้นครองราชย์ก็สังหารตระกูลเนี่ยทั้งตระกูล เพราะตระกูลเนี่ยเป็นตระกูลที่ทรงอิทธิพลเหลือไว้แต่เนี่ยซางหวี ที่เคยมีบุญคุณกับฮองเฮาของเขา และเนี่ยชิงอินพี่ชายของเนี่ยซางอีที่เอ๋อหลงภรรยามีป้ายละเว้นโทษขอชีวิตเขา จี้ม่านปลอมตัวเป็นผู้ชายเปลี่ยนชื่อจากเนี่ยซางอีกลายเป็นจี้ม่าน คุณชายจี้ม่านทำการค้าโดยผลิตครีมบำรุงผิวพรรณขายดิบขายดีส่วนพี่ชายเนี่ยชิงอินก็เข้าร่วมในกองทัพใช้ชื่อว่าจี้จู้ จี้ม่านที่สวมหน้ากากหนังมนุษย์ก็ปลอมตัวเป็นผู้ชายเข้าร่วมกับองค์ชายใหญ่อดีตรัชทายาทเจ้าเจ๋อ โดยบอกว่าจะขอบารมีเจ้าเจ๋อเพื่อสังหารฮ่องเต้เจ้าหลีที่สังหารตระกูลเนี่ยเจ้าเจ๋อรักชอบเนี่ยซางอีจึงตอบตกลงร่วมงานกับนางนางก็อาศัยอิทธิพลของเจ้าเจ๋อทำการค้าข้าวสารจนมีฐานะมั่นคงขึ้น หลังจากที่จี้ม่านปลอมใบหน้าและหายตัวไปมออีโหก็ติดตามหานางอยู่นานเขาได้พบนางอีกครั้งเมื่อตอนที่นางไปสืบเรื่องลูกชายที่หายไป จี้ม่านพบว่าเด็กน้อยที่ชื่อหาวหาวที่ม่ออีโหหลอกคนทั้งบ้านว่าเป็นลูกของอนุภรรยานอกจวนนั้นที่แท้แล้วก็คือลูกชายของนางนั่นเอง เขากำลังจะรับสมัครอาจารย์ของหาวหาวพอดีนางจึงกลายมาเป็นอาจารย์จี้สั่งสอนและเลี้ยงดูหาวหาวในจวนโห แต่ความสุขก็อยู่ได้ไม่นานด้วยความโง่ของนางเอกหวนหวาดก็ทำให้เรื่องของหาวหาวลูกชายของนางไปเข้าหูของฮ่องเต้เจ้าหลีทำให้เจ้าหลีสั่งคนมาจับตัวหาวหาวไปอยู่ในวังเป็นตัวประกัน จี้ม่านก็โกรธมากตบตีหวนหวาดอีกทั้งท่านโหก็สั่งกักบริเวณไม่ให้ไปไหนหวนหวานจึงผูกคอตายแต่ก็ได้รับการช่วยเหลือทันครั้นฟื้นขึ้นมาอีกครั้งก็แกล้งทำเป็นสมองเสื่อมจำใครไม่ได้ลืมเรื่องต่างๆไป จี้ม่านจึงออกจากบ้านไปมออีโหก็พยายามจะขวางนางเอาไว้แต่ก็รั้งนางไว้ไม่อยู่ ตอนนี้ไม่มีลูกที่จะยึดจิตใจนางให้อยู่ใกล้ๆเขาแล้วเขาไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรดี ในจวนโหตอนนี้อนุภรรยาที่เป็นสายสืบก็ถูกท่านโหจัดการหมดแล้วเหลือแต่เพียงหวนหวานที่เป็นสายให้กับองค์ชายใหญ่และองค์ชายรองและตอนนี้นางก็ยังแกล้งสมองเสื่อมอีกด้วยองค์ชายใหญ่เจ้าเจ๋อรวบรวมทัพอีกครั้งโค่นล้มองค์ชายรองที่เป็นฮ่องเต้จนสำเร็จพอเสร็จศึกก็ฆ่าขุนพลเขาก็จับผู้ทรงอิทธิพลเข้าคุกรวมทั้งจี้ม่านและม่ออี้โหก็ถูกขังด้วย จี้ม่านและม่ออี้โหเมื่ออยู่ในคุกท่านโหก็ถามนางว่าเนี่ยซางอีเจ้าไม่มีหัวใจหรือไร จี้ม่านในร่างของเนี่ยซางอีก็ตอบไปว่า คนจะไม่มีหัวใจได้อย่างไร เพียงแต่วางหัวใจไว้ข้างกายคนที่ไม่เห็นคุณค่าหัวใจของเนี่ยซางอีไม่ใช่ถูกท่านโหฆ่าด้วยตนเองดอกหรือ แล้วนางก็บอกกับเขาว่าที่จริงแล้วนางก็คือเทพธิดา หากเขาเอ่ยคำว่าข้ารักเจ้า นางก็จะเป็นอิสระจากร่างของเนี่ยซางอีแล้วกลับสวรรค์ไปได้ แต่ทำอย่างไรเขาก็ไม่ยอมเอ่ยแม้นใจของเขาจะรักนางมากก็ตาม เจ้าเจ๋อตอนนี้ก็กลายเป็นฮ่องเต้ หลังจากนั้นเขาก็ปล่อยจี้ม่านและม่ออี้โหออกจากคุก ตามคำเรียกร้องของเหล่าขุนนาง แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ยังคงคิดจะดึงจี้ม่านเอาไว้ข้างกายตลอด และยังคงคิดจะกำจัดม่ออี้โหอีกด้วย ตอนนี้เขาก็สั่งคนไปสังหารหวนหวาดตัวหมากที่ไร้ประโยชน์ในจวนโหไปแล้ว จี้ม่านก็คิดว่านางเอกในเรื่องหวนหวาดก็เสียชีวิตไปแล้ว แต่นางก็ยังไม่ได้กลับไปยังโลกปัจจุบัน จึงฉุกคิดได้ว่าอาจจะไม่ใช่คำว่าข้ารักเจ้า ตามที่นางคิดไว้ตั้งแต่ตอนแรก เพราะนางร้ายเนี่ยซางอีเป็นผู้ที่ไม่ค่อยจะฉลาด ต้องการเพียงให้ท่านโหสวมใส่เสื้อคลุมปักลายต้นสนที่นางทำให้เท่านั้น ภารกิจของนางก็จะสำเร็จ เมื่อคิดได้ดังนั้น วันที่ท่านโหออกศึก นางก็ไปส่งเขาออกศึก พร้อมกับคลุมผ้าปักที่เนี่ยซางอีเคยมอบให้เขา แต่เขาไม่เคยใช้เลย พอนางคลุมผ้าให้เขา เขาก็บอกกับนางว่าข้ารักเจ้า และนบัดนั้นก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น นางได้ย้อนเวลากลับมายังภพปัจจุบัน แต่ในขณะที่กำลังจะกลับมาในภพปัจจุบันนั้น สายตาของนางก็เห็นว่ามีหอกเล่มหนึ่งกำลังจะทำร้ายเขา พอนางสะดุ้งตื่นในภพปัจจุบัน น้ำตาก็ไหลออกมาโดยตลอดโดยไม่รู้สาเหตุ เมื่อถามใจตัวเองก็ได้รับคำตอบว่านางรักม่ออี้หง ซึ่งอีกไม่นาน นางก็ได้มีโอกาสย้อนกลับมาในหนังสืออีกครั้ง ในช่วงที่ท่านโหถูกทำร้ายพอดี ท่านโหก็ใช้ข้ออ้างว่าบาดเจ็บไม่สามารถออกรบได้ รักษาตัวอยู่นานครึ่งปี ในระหว่างนั้นเขาก็วางแผนนำตัวเหาเห่าออกจากวังได้สำเร็จ และจี้ม่านก็ตั้งครรภ์อีกครั้ง ม่ออี้โหก็วางแผนโดยส่งสาวสวยเข้าไปเป็นนางสนมในวังหลวง ค่อยๆแทรกซึมจนสุดท้ายเจ้าเจ๋อก็เสียชีวิต ม่ออี้โหจึงยกองค์ชายสี่เจ้าวี่ที่ตอนนั้นยังอายุน้อยขึ้นเป็นฮ่องเต้ โดยมีเขาเป็นผู้สำเร็จราชการ ส่วนจี้ม่านก็คลอดลูกคนที่สองเป็นผู้หญิง นางก็ตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ในม่านฝันกับพระเอกตลอดไป เรื่องราวก็จบลงเช่นนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ